ขุนทอง ตอนที่สิบสี่ ความเดิมตอนที่แล้ว โปสุภลานำทัพหงสามาตั้งค่ายอยู่ที่วัดท่าการอง พระยายมราชให้หมื่นกล้าหรือขุนเลิกยกทัพไปตีเป็นทัพหน้า พอจะต้องไปเข้าจริงๆขุนเลิกก็ถึงกับร้องไห้ด้วยความรักตัวกลัวตาย มีชายรูปร่างสูงใหญ่ถือขวานเป็นอาวุธ บุกเข้ามาในค่ายโจรขุนทอง สมุนโจรไม่มีใครต้านทานฝีมือได้ ขุนทองจึงต้องออกไปรับหน้าและท้าประมือกันด้วยเพลงมวย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังเรื่องราวของวีรบุรุษจอมโจรในสมัยเสียกรุงครั้งที่สอง ขุนทองได้ณบัดนี้
นั่น พี่ขุนทองอัดหมัดเข้าใส่ด้วยท่าหนุมานถวายแหวน แต่กลับโดนเอาคืนด้วยท่ามณโฑนั่งแท่นจนได้
ไอ้คนแปลกหน้าเอาตีนถีบไว้ด้วยท่ามอนยันหลักเจ้าขุนทองถึงกับชะงัก แต่พอไอ้นั่นเข้าคลุกวงในเจ้าขุนทองก็คว้าคอเข้ามาตีเข่าด้วยไม้หักคออายาลาบ้าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครเลยนี่หว่า
แล้วทำไมท้องฟ้ามันถึงได้มืดเร็วตั้งแต่ยังไม่เที่ยงอย่างเงี้ย วิปริตอาเพศอันใดกันเนี่ย
แย่แล้ว อยู่ดีๆกลางวันกลายเป็นกลางคืนไปได้
เฮ้ย ไอ้ขุนทอง นี่เอ็งท่องคาถาอาคมผู้ใดวะ คิดจะบังตาข้าหรือไง
ข้าไม่รู้เรื่องนะพี่ชาย
ข้านึกได้แล้ว ราหูอมตะวัน
มันแปลกจริงๆเลยเป็นไปได้ยัง
พวกเราช่วยกันตีเกาะเคาะไม้ หรือหาอันใดที่เสียงดัง มาตีไล่ให้พระราหูคายขึ้นพระอาทิตย์ให้เราเดี๋ยวนี้
งั้นก็เร็วๆเข้าสิรีบหาฝาถังกะละมังหม้อตีแล้วก็โห่ไล่
เอ้ยเอ้ยไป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 เร็วไป
นี่มันเกิดกลียุคอันใดเจ้าคะ
อย่าลงจากเรือนนะพี่กุล ที่ฟ้าดับจนวุ่นวายอย่างนี้เขาเรียกว่ามีสุริยคราสนะ พระราหูอมดวงตะวัน นับว่าเป็นรางร้ายอันมหันต์
นั่นใครเข้ามาน่ะ
แก้วเองเจ้าค่ะแม่หญิง แก้วไม่รู้จะวิ่งหนีไปทางไหน เลยมาขออาศัยใบบุญหลวงนายบนเรือนใหญ่นี่ พวกบ่าวไพร่ก็มาออกันอยู่ที่หน้าบันไดเต็มไปหมดแล้วเจ้าค่ะ
ดูนั่นเด็กพระราหูเริ่มคลายดวงตะวันออกมา เริ่มมีแสงสว่างจ้าเหมือนเก่าแล้วเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยได้ได้ดวงอาทิตย์กลับมา
เฮ้อ
เอาเร็ว เร็วเร็วทุกคนรีบไปเอามีดไม้สับฟันตามต้นมะม่วงมะเฟืองมะนาวไม้ผลทั้งหลายเดี๋ยวนี้
นั่นเสียงในเยื้อนนี่ เขาจะฟันต้นไม้ทิ้งทำไม
ไม่ได้ฟันทิ้งดอกเจ้าค่ะแม่หญิง ราหูอมตะวันหรืออมจันทร์เมื่อใด ต้องทำให้ต้นไม้ตกใจ จะได้ผลิดอกออกผลมากๆเจ้าค่ะ
งั้นก็นับว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหม
ในยามนี้แทบจะหาอันใดเป็นสิ่งดีไม่ได้ สุริยคราสนับว่าเป็นอาเพศภัยที่ใหญ่หลวงนัก แม้ดินฟ้าจักเปลี่ยนไป มิใช่เทศกาลร้อนก็ร้อนละงม มิใช่เทศกาลลมลมก็พัด มิใช่เทศกาลหนาวก็หนาวพ้น มิใช่เทศกาลฝนฝนก็อุบัติ ทุกต้นไม้ย่อมหญ้าสารพัด เกิดวิบัตินานาทั่วสากล
พี่หลวงพอเถอะจ้ะ ฉันฟังแล้วอยากจะร้องไห้
ถ้าผู้คนในภายภาคหน้าได้รู้ว่าวันนี้เป็นอย่างไร อาจจะตระหนักถึงโพยภัยที่จะเกิดแก่แผ่นดิน และหยุดโกงหยุดกินฉ้อราษฎร์บังหลวงก็เป็นได้นะแม่บุญเรือน เพราะนี่แหละคือสัญญาณเตือนภัยที่บ้านเมืองจะถึงการวิบัติล่มสลาย โชคยังดีนะ ที่ได้ดวงตะวันคืนมาจากพระราหูไอ้ขุนทอง เอ็งกับข้าลองมาสู้กันใหม่ไหม
ได้เลยพี่ชาย
นี่ เจียนจะบ่ายแล้วไม่คิดจะกินข้าวกินปลาหรือหาอันใดทำให้มีประโยชน์มากกว่าการต่อสู้ที่ไร้สาระอย่างนี้หรือไงยะ
ไอ้นางหญิงปากกล้าหน้าตาคมขำนี่ใครวะ
นางกำไลเมียข้าเอง
<laughs> เอ็งนี่ได้เมียดีเหมือนแม่เลยวะ ท่าทางไม่กลัวคนดีแท้ เลิกได้ก็ดีเหมือนกันเพราะข้าจะหิวข้าว แล้วก็ฟันฟางร้าวไปทั้งปากเลยวะ
งั้นมื้อกลางวันเนี้ยลองชิมฝีมือฉันด้วยน้ำพริกรสแซ่บแล้วก็แกงป่ากับต้มยำรสแซ่บหน่อยดีมะ
โอ้ข้ากลัวใจเองแล้วกำไร ขออะไรจืดๆดีกว่าวะ เออทีนี้มาคุยถึงเรื่องที่ข้ามาวันนี้ดีกว่า ข้าชื่อว่าทองเหม็น
นายทองเหม็นแห่งบ้านละจันใช่ไหมวะเนี่ย
อ๋อ ที่เขาว่าขี่ควายตัวใหญ่ถือขวานเข้ารุกไล่พวกหงสาจนถอยแตกไปทุกที่ยังไงล่ะเขามาที่ค่ายโจรขุนทองของพวกเราทำไมวะ
พวกข้าเคยได้ยินว่าพวกพี่ทองเหม็นขุนสารพันเรืองในจันหนวดเขี้ยวในโชติในแท่นในดอกในอิน ในเมือง และในทองแสงใหญ่ ร่วมมือร่วมใจกันตั้งค่ายมั่นที่บ้านระจัน ต่อสู้กับพวกหงสาจนเอาชัยชนะมาได้หลายหน
แต่กำลังพลของเราก็ล่อยหลอลงไป อาวุธหรือก็สู้พวกข้าศึกไม่ได้ ขอปืนใหญ่ในกรุงศรีอยุธยาเขาก็ไม่ยอมให้มา นี่ก็เลยกะว่าจะหล่อปืนใหญ่ไว้ใช้กันเองแล้วล่ะ
แล้วพวกเราจะช่วยอันใดได้บ้างจ้าพี่ทองเหม็น
ข้าเห็นพวกเอ็งเนี่ยมีผู้คนไม่น้อยถ้าเราไปรวมกันที่ค่ายใหญ่อย่างบ้านละจัน แทนที่จะอยู่กันอย่างกระจัดกระจายอย่างเงี้ย พวกเอ็งคิดว่าดีไหม
ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเท่าไหร่เหมือนกันนะ
หรือว่าเราจะไปรวมกันที่บ้านละจันดี
พวกเราฟังความเห็นของพี่ขุนทองก่อนสิจ๊ะ พี่ขุนทองเป็นหัวหน้าของพวกเรานะ
แต่ข้าจะไม่บังคับใจใคร บ้านระจันเป็นค่ายใหญ่ ใครอยากจะตามพี่ทองเหม็นเพราะเห็นว่าน่าจะปลอดภัยข้าก็จะไม่ทัดทาน แต่ถ้าใครต้องการอยู่กับไอ้ขุนทองต่อไปก็ไม่มีปัญหา
หมายความว่าเอ็งคิดว่าชุมโจรเล็กๆนี่ดีกว่าค่ายบางระจันของข้าเหรอ
ค่ายใหญ่อาจจะดูเหมือนปลอดภัยและก็มั่นคงกว่า แต่ก็เป็นเป้าสายตาของพวกหงสาที่จ้องจะทำลาย
ส่วนชุมโจรเล็กๆบนเกาะนี้ไม่ใครจะมีคนสนใจ โดยเฉพาะพวกข้าที่ไม่ใช่คนพื้นที่นี้จ้ะพี่ทองเหม็น
เมื่อความเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไร ถึงจะอยู่ที่ไหนเราก็สายเลือดเดียวกันต้องรักกันเอาไว้ ใครอยากจะอยู่กับชุมโจรขุนทองก็อยู่ต่อไป
ใครอยากจะตามพี่ทองเหม็นไปอยู่ค่ายบ้านระจันข้าก็ไม่ว่านะ
ข้าไปอยู่ค่ายใหญ่ดีกว่าว่าไอ้แช่ม
ข้าไปด้วยสิว่าไอ้เปลว
แต่ไอ้ด้งขออยู่กับพี่ขุนทองดีกว่า นวลจ๋า พี่ด้งหวังว่า
ฉันจะไป
เออโถนวล
ไปล้างถ้วยล้างชามที่ทุกคนกินกันไว้ก่อนล่ะ
งั้นพี่ด้งขอไปช่วยทุกคนนะอืมดีใจเอ้ยดีใจจัง
พี่ผู้ใหญ่
ข้าตัดสินใจร่วมเป็นร่วมตายกับไอ้ขุนทองแล้วล่ะ
เฮ้ยไปไหมวะ
ข้าข้าอยู่ข้าอยู่
ไปดีกว่าไปละ
เอ้ยกลับไปกลับไป
ไปช่วยทางนู้นดีกว่าเว้ยไป
ไปแล้วกัน
ไม่ยุติธรรมเลยนะพี่ อยู่ดีๆก็มาพาผู้คนของเราไปตั้งหลายคนอย่างเนี้ย
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีกว่านะกำไล
พี่ขุนทองอุตส่าห์ทุ่มเทให้แต่ทำไม
ใครๆก็ต้องรักชีวิตของตนเองเท่านั้นแหละวะ เหมือนคำว่า รักษาตัวรอดเป็นยอดดีไง
รู้แต่เอาตัวรอดนะสิจ๊ะ
แต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่าอยู่ในชุมโจรของเราปลอดภัยกว่า เราก็ไม่น่าจะเดือดร้อนนี่นะ เดี๋ยวมารวบรวมคนที่เหลือแล้วก็ฝึกซ้อมกันต่อดีกว่า
พี่ขุนทองพี่ขุนทอง มีชาวบ้านเคยเป็นพรานป่าขอมาอยู่ด้วยจ้ะ มันบอกว่ามีวิชาทำหน้าไม้ใช้ยิงศัตรูได้ในระยะไกลด้วยนะ
เห็นไหมว่ากำไล เราไม่ใช่คนโชคร้ายเสมอไป เมื่อเสียอย่างหนึ่งก็มักจะได้อย่างกลับมาเสมอ ไอ้เกลอพรานป่านั่นอยู่ไหนวะ บอกมันว่าข้าดีใจนักที่ได้มันมาอยู่กับข้า
ฉันจะพาพวกผู้หญิงมาหัดทำหน้าไม้ให้พวกผู้ชายไว้ยิงข้าศึกจ้ะ
ถึงมันจะสู้ปืนไฟไม่ได้แต่ก็ไม่ต่างจากธนูสักเท่าไหร่ แถมยังไม่ต้องใช้ดินดำกำมะถันแล้วดินประสิวให้มันยุ่งยากอะไร โจรขุนทองจะไม่ต่างอันใดกับเสือติดปีกแล้วว่าคราวนี้